Omsin And Dad Channel
วันนี้วันนี้เราอยู่กันที่พิพิธภัณฑ์วัดขนอนหนังใหญ่ ออมสินจะพาไปดู พิพิธภัณฑ์วัดขนอนหนังใหญ่ เป็นเป็นศาลาทรงไทย อำเภอโพธารามจังหวัดราชบุรีนะ
เจ็ดสิบเมตร
นี่เป็นพิพิธภัณฑ์โชว์ ละคร หนังใหญ่ตัวหนังใหญ่ที่เขา ที่พระกับลูกศิษย์ไปเชิดโชว์ หนังฉากคล้ายๆหนังตะลุงนะ สิ มีการแกะสลักไว้ เวลาเลิกแสดงเสร็จก็มาเก็บไว้นี่มาโชว์ คล้ายๆหนังตะลุงเป็นทศกัณฐ์ รามเกียรติ์ส่วนใหญ่จะเป็นเรื่องรามเกียรติ์ ทศกัณฐ์ หนุมาน พระลักษณ์และพระราม ชมกันได้ นี่ทศกัณฐ์แผงสอน ไม่ใช่หรือเปล่าผมไม่รู้นะ ไม่ใช่แผงสอน ทศกัณฐ์ต้องต้องสอนพระราม มีประวัติอ่าน มีตู้โชว์การแสดงหนังใหญ่ ดู มามาอ่านประวัติดูได้ เยอะแยะ มีตัวละครหลายตัวมากเลยนะ เดี๋ยวดูเสร็จก็ไปไหว้หลวงปู่กล่อมด้านหลังต่อ หลวงปู่กล่อม ไหว้หลวงปู่เก่าหลวงปู่กล่อม อยู่หลังวัด
นี่
อู้ขอโทษ เกือบเหยียบ
มันเจอเต็มเลยแมลงพวกเนี้ย
ชมหนังใหญ่เสร็จแล้วก็มาไหว้หลวงปู่กล่อมครับ แล้วพบกันนะครับ